คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามหรือเล่นตามเป็นอันขาด ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เฮียเฟิร์ส Official นะผมหรือ First VIP นั่นเองนะครับ วันนี้อยู่กับมาจองเว2นะครับค่าย PG เช่นเคยนะครับเช่นเคยเลยนะครับ เราอยู่กับช่วง Lucky Time นะครับ ช่วงเวลานำโชคของเรานะครับ ก็ตามที่เห็นนี้เลยนะ ก็จะมีการแจ้งตั้งแต่ 9 โมงเช้ายัน 3 ทุ่มเลยนะครับ ค่ายหลักๆก็คือ PG PP แล้วก็ Joker นะครับ แล้วก็สำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถคลิกได้ที่คอมเมนต์แรกใต้คลิปเลยนะครับ ก็แจ้งไว้ก่อนนะครับ อีกแล้วนะครับ ลืมเปิดเสียงอีกแล้วนะครับ <laughs> คลิปนี้ <laughs> ก็เดี๋ยวใส่เพลงไว้แล้วกันเนาะ ไปลุยกันครับ เริ่มต้นที่ bet 50 เลยแล้วกันนะครับ ขอเทอร์โบ 50 รอบก่อนเลย ไป ก็บางทีก็ คือช่วงนี้ผมไม่ค่อยสบายนะครับ แล้วก็ กิน ยาแก้อักเสบไปมันก็หลงหลงลืมลืมนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ มาถึงดอกแรกก็มา 2,500 แล้วนะครับ กำลังพูดบอกเลยว่าทำไมถึงไม่เปิดเสียงนะครับ คือก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ วันนี้ก็ ลืมด้วย ลืมตื่นมานะครับ กินยาแก้อักเสบพอดีผม ไม่สบายด้วย แล้วก็หัวเข่ามีปัญหานะครับ ก็ ไม่ได้แจ้ง Lucky Time ไปในกลุ่มนะครับ พี่น้องก็ ขอมานะครับ ก็ขออภัยมาตรงนี้ด้วยแล้วกันนะครับ สำหรับใครที่พี่น้องในกลุ่มที่เข้ามาดูนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะ ก็ พรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้จะไม่กินยาผิดเวลาแล้วนะครับ พอดีวันนี้ก็คือ กินยาไปผิดเวลายอมรับสารภาพเลยกัน ไม่มีอะไรจะแก้ตัว <laughs> พี่น้องเข้ามาโอ้โหแคป พอดีพี่ในกลุ่มเนี่ยก็แคปมาให้ดูส่วนตัวนะครับ ก็โอ้ขออภัยจริงๆนะครับ เนี่ยยังฟึดฟัดฟึดฟัดอยู่เลยนะครับ คือช่วงนี้ก็เริ่มมีอายุมากขึ้นก็ ตอนแรกข้อเข่าไม่ดีนะครับ แล้วก็เริ่มลามมาไม่สบาย เพราะว่าปวดเข่าแล้วนอนไม่พอ อ่ะมาดูเกมดีกว่านะครับ เมื่อกี้แตกช็อตเดียวนะครับ 2,500 นะ แล้วก็เงียบไปเลยนะครับ โบนัสยังไม่มีนะครับ ตอนนี้ 35 รอบเข้าไปแล้ว ก็ยังไม่มีอะไรนะครับ นี่จะครบ 50 รอบแล้วนะ เดี๋ยวจบ 50 รอบนี้ผมก็ธรรมดาปล่อยไหลนะครับ สัก 30 รอบแล้วกันนะ ผมนี่เป็นอะไรมันเล่นมาจองนี่โบนัสแม่งไม่เข้าเลยเว้ย คนอื่นเขาก็เข้าเอาเข้าเอาเข้าเอานะ ผมแม่งไม่เข้าเลย อ่ะ มาปล่อยไหลสัก 30 รอบแล้วกันนะครับ ก็มาดูกันเทอร์โบกับปล่อยไหล โบนัสมา2ตัว แม่ง ได้แค่นี้แหละ ผมได้แค่2ตัวนะครับ 3ตัวไม่เคยได้หรอกครับ ก็ฟังเพลงเพลินๆไปด้วยแล้วกันเนาะ เพลงเดิมครับ เพราะว่ามันไม่ติดลิขสิทธิ์นะครับ ผมก็เลยใช้เพลงนี้เป็นหลักนะ ถ้าผมลืมเปิดเสียงนะ <laughs> ก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับ บางคนอาจจะชอบฟังเพลงมากกว่าเสียงเกมหรือเปล่า ยังไงใครที่เข้ามาดูนะ ฝากคอมเมนต์เข้ามาหน่อยนะ แบบเอ้ย ฟังเพลงเพลินๆดีกว่า เสียงเกมน่าเบื่อแล้วอะไรเงี้ย ก็ ลองคอมเมนต์เข้ามาบอกผมหน่อยก็ได้นะ เผื่อจะได้ปรับเปลี่ยนนะครับ ใช้เป็นเพลงแทนอะไรเงี้ย แล้วก็แบบไม่ต้องใช้เสียงเกมอะนะครับ ดอกนี้ โอ้โห 180 เอง มันยังน้อยนะ ถ้าคูณ5มาก็น่าจะเยอะอยู่นะ โอ้โห ไม่มีอะไรเลยนะครับ เงียบมาก รอบสุดท้าย อ่ะ เพิ่มเบ็ดหน่อยแล้วกันนะครับ เทอร์โบไป 50 รอบเลย คือทุนงบอะมีไม่ถึงนะ งบมัน 5,000 ใช่ไหม แต่ มันต้องวัดแล้วครับ ไม่อยากยืดเยื้อแล้ว ที่ไม่สบายก็เล่นพอหอมปากหอมคอนะครับ เล่นให้แบบ มาดูหน่อยว่ามันจะได้ค่ายาบ้างหรือเปล่านะ <laughs> มาแค่2ตัวนี่แหละ ต้องมามันหรอก3ตัวมาทำไม ดอกนี้สวย 970 คือผมไม่ใช่เทพมาจองนะ แต่ว่าก็มีแวะมาบ้างนะครับ คือผมเล่นมาจองอะถ้าผมเข้ามาเล่นแล้วผมไม่เสียผมโอเคแล้ว 2,160 ก็ผมดอกนี้ได้มาเป็น 2,300 นะ อ๋อแบบ ช็อตเมื่อกี้อีกสักช็อตนะใน50รอบเนี้ยโอเคแล้ว เลิกเลย เล่นไม่ต้องเล่นเยอะครับเล่นให้ เขาเรียกเล่น ให้พอแบบพอมีกำไรอ่ะเขาเรียกอะไรพอตัวนะครับพอตัวอย่าไปหวังมันเยอะอย่าไปโลภเยอะ ผมจะเล่นอยู่ประมาณนี้แหละครับกำไรบ้างนิดหน่อยแล้วก็พอแล้วครับไม่ต้องอะไรมากมาย พอได้ค่าขนมได้ค่าข้าวได้ค่าน้ำมันก็โอเคแล้ว ยิ่งอยู่นานยิ่งโดนนะ โอ้ไม่แพงเท่าไหร่530นี่900โอเคเอ้ยสวยสวยอยู่ ไปไหม 1,800โอเคอยู่ นี่แหละพอแล้ว เนี่ยพอได้แล้วครับเนี่ย กำไรก็ ประมาณ เท่าตัวแล้ว โอเคครับก็ประมาณนี้ดีกว่าพอแล้วนะครับมาแวบๆพอนะครับก็มีกำไรอยู่ประมาณเกือบ 4,000 นะรอบนี้ก็เกือบเท่าตัวแล้วนะมาจองผมก็โอเคนะครับเห็นไหมไม่นานเลยไม่ถึง10นาทีนะครับ อ่ะก็มาไวไปไวแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะ แล้วก็ไม่สบายอยู่ด้วยไม่อยากเล่นนานนะครับก็ พักผ่อนรักษาตัวก่อนแล้วกัน อ่ะฝากกันไว้หน่อยแล้วกันนะครับสำหรับกลุ่ม Lucky Time นะครับก็ตามที่ขึ้นไว้ให้เห็นเลยนะครับก็จะมีการแจ้งนะครับ ตั้งแต่9โมงยัน3ทุ่มนะครับใครหลักๆก็คือ PG PP Joker นะครับก็จะเป็นรอบๆไปนะครับเป็นรอบๆไปนะครับสมาชิกก็เกือบ 1,700 คนแล้วนะก็สำหรับใครสนใจนะครับก็สามารถคลิกได้ที่คอมเมนต์แรกใต้คลิปเลยนะครับผม แล้วก็ ฝากกันไปด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับมาจองเว2นะครับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมฝากกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเปลี่ยนให้เป็นทั้งหมดนะครับ ไลค์คอมเมนต์แล้วก็แชร์ผมด้วยแล้วกันนะครับ เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ อ่ะยังไงก็ฝากกันไปด้วยครับขอรักษาตัวให้หายดีก่อนแล้วกันนะครับช่วงนี้นะก็ ไงติดตามกันด้วยนะครับคลิปต่อไปเป็นเกมอะไรสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ